เนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ ไม่ได้เจอกันหลายวัน ก็ ครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์ เอ่อ ติดโควิดนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิป หลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ก็จะ มาพูดถึงประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ เอ่ออาการแล้วก็ วิธีกักตัว อาจจะเป็น เอ่อ ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เพราะว่า บางคนอาจจะตื่นเต้นหรือว่าบางคนอาจจะกลัวนะครับ แต่ว่าของผมก็คือ ผ่านมาแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ได้กลับนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่ว่า ว่าจะทำหลายวันแล้ว แต่ว่าก็คือรอให้ สังเกตแล้วก็ดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจ นะครับ ก็เมื่อเช้าก็โทรมาแล้วนะครับ บอกพรุ่งนี้ก็ออกได้ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะ อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ การ ติดโควิดนะครับ แล้วก็มากักตัว ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เริ่มแรกผมก็ อาการก็ เป็นไข้นะครับ ปวดหัว แล้วก็เจ็บคอนิดๆนะครับ ก็ไข้สูงไม่ลด ก็กินยา กินยาตามที่เราเคยกินก็ พาราสองเม็ด แล้วก็ ฆ่าเชื้อสองเม็ด แล้วก็แก้แพ้อากาศสองเม็ด ก็กินไปก็อาการก็ไม่ลดนะครับ ก็ปวดหัวอยู่งั้น ก็ ตัวร้อน ตัวนี่จะไม่ค่อยร้อน แต่ว่าข้างในจะร้อนนะครับ หายใจออกมานี่จะ จะเหมือน เอ่อ เหมือนยังไงอะก็เราไข้นั่นแหละครับ ก็อาการไข้ก็ไข้สูงไม่ลด ตอนนั้นที่วัดได้ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ ก็วันแรกที่ไข้ เอ่อ ไข้ อยู่ประมาณ สองคืน แล้ว ก็เริ่มแน่ เริ่ม เริ่มคิดละ เริ่มคิดแล้วว่า เอ่อ ติดโควิดหรือเปล่าครับ ก็เลยไปตรวจ ที่แรกไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลปุ๊บ พอวัดไข้คือ สามสิบเจ็ดจุดแปด เขาก็บอกว่าไปตรวจโคโรนาก่อนเลย คือโรงพยาบาลไม่รับรักษานะครับ แล้วก็ไปตรวจ เอ่อ ไปตรวจโคโรนา แต่ต้องรอผลอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็ซื้อเครื่องเทส เทสมาตรวจเองก็ขึ้น สองขีดจางๆนะครับ ขีดที่สองตรงตัวทีจะ จะจาง เออ แต่ก็คิดว่ามีเชื้อโควิด นะฮะ แล้วก็ เอ่อ รอผล นะครับ ผลมา ก็โอเคครับ บวกแน่นอน <laughs> บวก เพราะว่าอาการไข้ ก็บวก แล้วก็ เอ่อ ตอนเช้าเขาจะส่งข้อความมานะครับ พออีกวันหนึ่งก็จะส่งข้อความมาก็บวกก็ ประมาณห้านาทีตามหลังเขาก็จะโทรมา โทรโทรโทรมาหาเรา เราก็ฟังได้นิดหน่อยเขาก็น่าจะ ตอนที่ผมฟังรู้เรื่องก็เขาบอกว่าไม่ให้ออกไปไหนให้กักตัวอยู่ที่ห้องประมาณนี้ครับแล้วก็พูดเยอะอยู่แต่ผมก็ตอบไปบอกว่าไม่รู้เรื่อง แล้วก็บอกว่าเป็นคนไทยแล้วก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเขาก็เลยวางสายไป อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆเขาก็โทรมาพร้อมล่ามไทยนะครับเขาก็จะถามเรา อาการเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นกี่วันแล้วมีไข้ไหมอะไรไหมเราก็เขาก็ถาม เราก็บอกไป แล้วก็ เขาก็จะวางอีกแล้วก็จะเป็นคนใหม่โทรมาอีกก็พร้อมล่ามนะครับก็ถามไทม์ไลน์เราว่าเจ็ดวัน ก่อนวันติดโควิดเราไปไหนมาบ้างอย่างนี้นะครับ เราก็ตอบไปตามความจริงเพราะว่า เราต้องตอบตามความจริงนะมีถ้าโกหกนี่ถ้าเขาจับได้นี่คือมีความผิดนะครับ เอ่อเขา สามารถจับเราได้นะครับ มีความผิดตาม กฎหมายของเกาหลีเขานะครับ เราก็ตอบตามความจริงไป เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเขาก็ นู่นนี่นั่นแล้วเขาก็ ตอนเย็นเขาก็จะโทรบอกว่าพรุ่งนี้เช้าตอนเที่ยงจะมารับนะครับ แล้วก็ พอเช้าอีกวันหนึ่งก็รถก็ตอนเช้ารถจะโทรมาประมาณแปดโมงเขาก็จะโทรมาอีก คนขับรถเขาก็จะโทรมา บอกว่าให้เตรียมตัวให้แยกกระเป๋า เสื้อเสื้อผ้าเราจะเตรียมมา กักตัวที่นี่ก็ สามชุดกับรวมชุดที่ใส่แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ แยกไว้นะครับเขาจะให้แยกอีกชุดหนึ่งก็คือแยกใส่กระเป๋าอีกต่างหากเพื่อเพื่อจะเตรียมใส่ตอนกลับบ้านนะครับ เราก็จะ เตรียมมาสองชุดเป็นชุดที่มาใส่ที่นี่แล้วก็ ชุดหนึ่งก็ไว้กลับบ้านนะครับ เราก็ขึ้นรถ รถก็จะมาบีบแต่ปี๊ปี๊เราก็ขึ้นรถ ก็ไม่ต้องตกใจครับ ก็ มีเพื่อนร่วมทางแน่นอน <laughs> มีเพื่อนร่วมทางเราก็เขาก็จะบอกว่าวนวนวนพอรับคนประมาณหก หกคนเจ็ดคนแล้วก็เขาก็จะบอกเออโอเคครบแล้วเขาก็ จะบอกจุดหมายเราไป แล้วเขาก็มาส่งนะครับ ตอนมาส่งที่นี่มาถึง มาถึงที่กักตัวเขาก็ จะถามชื่อนะครับถามชื่อเราก็ บอกว่าชื่อแล้วก็พาสปอร์ตยื่นให้เขาเขาก็เอา บัตรตัวนี้นะครับเขาจะบัตรให้ก่อน บัตร แล้วก็พวกอุปกรณ์ของใช้ของเราที่ เหมือนตะกร้านะครับในตะกร้านั้นก็จะมีที่วัด วัดความดัน แล้วก็ที่วัดไข้ แล้วก็ ที่วัดออกซิเจนนะครับแบบนี้ก็ใส่นิ้ว ใส่ แบบนี้นะครับ เขาก็จะให้มาแล้วก็แอลกอฮอล์ของใช้เขาก็จะให้ ให้เสร็จปุ๊บเขาก็แจกปุ๊บเราก็เขาก็จะมีเอกสารเป็นภาษาไทยว่า เอ่อตอนนี้เรามีอาการแบบไหนอยู่ไหมมีไข้ไหมเจ็บคอไหมมีน้ำมูกไหมไอไหมอะไรประมาณนี้เราก็ติ๊กไป ผมก็บอกว่า เออแค่เจ็บคอนิดๆก็ติ๊กแค่เจ็บคอไป แล้วก็เขาก็จะให้ไปเอ็กซเรย์นะครับ เขาก็จะเรียกให้เราถือแค่บัตรนี้ไปแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์เสร็จก็ กลับเข้ามาก็เอาของแล้วเขาก็ เอ่อบอกหมายเลขห้องหมายเลขห้องจะอยู่ ไอ ดี ของเราเนี่ยครับหมายเลขห้องก็จะเป็นตรงนี้ นี่หกสองหนึ่งสามห้องสองหนึ่งสามก็ขึ้นมาชั้นสอง สองหนึ่งสามก็ชั้นสอง ก็ขึ้นมาก็เปิดประตูเข้ามาก็ เจอ ที่นงที่นอนแล้วก็ เอ่อทำการทำความสะอาดห้องนิดหน่อยแล้วก็ พักผ่อนนะครับแล้วก็ อีกสิบนาทีก็มีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งก็เข้ามาอยู่ด้วยกันสองคนนะครับห้องหนึ่งอยู่สองคน ก็รักษาไปแล้วถามว่า ยาโควิดรักษายังไงรักษาโควิดยังไงไม่มีนะครับที่จริงคือโควิดนี่ไม่มียารักษานะครับ คือหมอหมอจะ ให้ยาตัวนี้มานะครับตัวเดียวนะครับ ของสำหรับผมนะครับ หรือว่าคนอื่นที่ปวดหัวเป็นไข้เขาก็จะให้แค่พาราแล้วก็ยาตัวนี้มาแค่นี้นะครับสองอย่างหรืออย่างเดียวนะครับ ยารักษาโควิดไม่มีนะครับ เพื่อนๆ ก็คือกินยาแค่ตัวเดียวแล้วก็แค่กักตัวแค่นั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็แค่นี้แล้วก็ วันหนึ่งก็เอ่อตื่นเช้ามาก็มีอาหารมีขนมปัง มีนมให้ตอนเช้าแล้วก็นมแล้วก็แปดโมงก็ วัดความดัน วัดไข้วัดออกซิเจนนะครับแล้วก็อีกทีนึงก็บ่ายสามครับวันหนึ่งก็ทำแค่สองอย่าง ก็เหมือนมากักตัวครับ แล้วก็อาการก็หายไปเองโดย อัตโนมัติหรือเปล่าเขา เชื้อเชื้อโรคมันจะตายเองนะครับ ตายแบบ หายเป็นปกติครับ เอ่อแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับอีกคือ ไม่ต้องกังวลนะครับโควิดจะไม่ติดทุกคนนะครับ เพราะว่าเอ่อแฟนผมที่อยู่ห้องด้วยกันนี่ก็คือ กินนอนอยู่ด้วยกันตั้งสามวันขนาดผมเป็นตัวผมนี่ติดนะครับ แต่แฟนไม่ติดนะครับ ก็ก็ แปลกเหมือนกันแต่ว่าแฟนก็คือเพิ่งฉีดเอ่อ ไฟเซอร์มานะครับสองเข็มประมาณผ่านมาเดือนนึงนี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ติด ไม่ได้เอ่อติดโควิดนะครับก็ทุกวันนี้ก็กักตัวอยู่ที่โรงงานก็ ก็ตรวจก็ไม่มีเชื้อนะครับวันนี้ก็ไปตรวจซ้ำอีกก็ น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้ผมก็กลับแล้วก็คง ครบกำหนดกักตัวนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใครที่ติดโควิดไม่ต้องกังวลนะครับ หรือ เอ่อ ใครที่ยังไม่ติดนะฮะ ขอแบบว่าป้องกันเถอะนะครับป้องกันป้องกันดีๆ คือมันจะ มันไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับถ้าเป็นคนที่วัยรุ่นอยู่ไม่มีโรคประจำตัวหรือนี่ แต่มันเสียเวลานะครับมันลำบากคนอื่น มันลำบากคนอื่นลำบากเพื่อนที่อยู่ด้วย ลำบากคนที่รู้จักเราคนลำบากคนที่อยู่ใกล้เราเขาต้องไปตรวจโคโรนาเขาต้องเสียเวลาเขาต้อง เอ่อ กังวลหลายๆอย่างนะครับแต่ตัวเราที่เป็นคนติดนี่ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ายังไงเราก็ติดเราต้องมารักษาแต่ว่า เพื่อนๆเรานะครับเขาจะลำบากนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับก็ ควรดูแลรักษาตัวเองนะครับ เอ่อให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับเพื่อนๆครับขอทุกคนปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับผมบ๊ายบาย ตามคลิปต่อไปครับผม